ท่ามกลางการระบาดของไวรัสโควิด -19 มานานกว่า 2 ปี 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ยังคงติด 3 ใน 10 จังหวัดทั่วประเทศที่มีคนยากจนมากที่สุด โดยจากข้อมูลของสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ระหว่างปี 2543 ถึงปี 2563 จังหวัดนราธิวาสก็เป็นหนึ่งใน 6 จังหวัดที่มีปัญหาความยากจนเรื้อรัง ยิ่งในช่วงการระบาดของไวรัสโควิด -19 ที่มีการผลักดันแรงงานไทยในมาเลเซียกลับประเทศทำให้บางคนกลับบ้านมาโดยไม่มีงานทำ หรือแม้แต่คนในพื้นที่รายได้ก็หดหาย
มันบอกต้องแก้จนด้วยนวัตกรรมเนี่ยคำว่านวัตกรรมมันต้องเป็น
นักวิชาการด้านคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ซึ่งได้ลงพื้นที่อำเภอสุขิริน
แบบ มันก็บางอย่าง ทำให้การแก้บางอย่างมันเร็ว
สุไหงปาดีและอำเภอเมือง ที่ได้ชื่อว่ายากจนที่สุดของจังหวัดนราธิวาส เพื่อจัดทำต้นแบบการใช้งานวิจัยและนวัตกรรมในการขจัดความยากจนแบบเบ็ดเสร็จและแม่นยำ ระบุว่าหากใช้ตัวกรองคนยากจนในด้านทุนทางสังคม ทุนมนุษย์ และทุนธรรมชาติอย่างละเอียด จะพบว่ามีชาวบ้านยากจนเพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวในช่วง 2 ปีนี้ ซึ่งการวิเคราะห์บริบทพื้นที่ให้ละเอียดมากขึ้น จะสามารถทำโครงการแก้จนได้อย่างตรงจุด เช่นบางหมู่บ้านอาจต้องการส่งเสริมทักษะด้านอาชีพช่าง การเลี้ยงไส้เดือน หรือการเลี้ยงผึ้ง และหากมีการบูรณาการทั้งชุมชน ภาครัฐและเอกชน ก็จะช่วยปลดล็อกได้
ทำไมเพราะว่าเราดูว่าโครงการรัฐมันก็มีตลอดนะทุกปีถูกไหมครับแต่ทำไมเราไม่ใช้คนกลุ่มนี้ล่ะมาทำในเบื้องต้นก่อน นะครับเพื่อให้เขาหลุด นะครับนี่คือลูปของมันแค่วงจรของโครงการรัฐนะครับนี่ไม่รวมของภาคเอกชนเลยนะถ้ามีภาคเอกชนมีโครงการภาคเอกชนที่สามารถบริษัทสามารถจ้างกลุ่มคนพวกนี้ได้อีกนะครับถึงแม้เขาจะทำมีกำลังเล็กๆน้อยๆแต่เขาสามารถทำได้ภาคเอกชนเองก็อาจจะ มาช่วยจ้างคนกลุ่มนี้ก่อนในเงื่อนไขนะครับจะทำให้เขาหลุดพ้นได้ครับผม
ขณะที่ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาชายแดนภาคใต้ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาชี้ว่า แม้รัฐจะจัดทำโครงการหลายอย่างแก้จน แต่มักไม่ตรงจุด และเห็นว่าการแก้จนอย่างยั่งยืน คือจะต้องรู้ถึงปัญหาความยากจนของคนในชุมชนว่ามาจากเรื่องใด เช่นไม่มีอาชีพ ที่อยู่อาศัย หรือไม่มีที่ดินทำกิน ก่อนจะต้องค้นหาศักยภาพของชุมชนนั้นๆ เพื่อเข้าไปส่งเสริมจากทุนที่มีอยู่ และส่งไม้ต่อให้กลไกท้องถิ่นเข้ามาหนุนเสริมเพื่อไม่ให้โครงการล่มเมื่อหมดงบประมาณในการดำเนินโครงการ
เมื่อไหร่ที่เราออกมากลุ่มมันจะต้องอยู่ได้ เพราะฉะนั้นการสร้างกลไกอะค่ะการสร้างกลไกอย่างเช่น สร้างความร่วมมือกับอบตหรือว่าหน่วยงานที่อยู่ในพื้นถิ่นของเขาอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนันอะไรพวกนี้ค่ะเขาจะเป็น คนในพื้นที่ที่สามารถที่สนับสนุนส่งเสริมต่อได้ ให้มันเป็นกลไกหนึ่งที่เข้ามามีส่วนร่วม
พัฒนางานร่วมกัน
ในเวทีระดมความเห็นเพื่อแก้ปัญหาความยากจนที่สภาผู้ชมและผู้ฟังรายการภาคใต้และศูนย์ข่าวภาคใต้ThaiPBS จัดขึ้นที่จังหวัดยะลายังมีการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางของผู้เข้าร่วมทั้งกลุ่มชาวนา กลุ่มชาวประมง กลุ่มสตรี และกลุ่มเยาวชนนอกระบบที่มองว่าหลายโครงการแก้ปัญหาความยากจนของรัฐยังเป็นโครงการลูบหน้าปะจมูกและไม่ตรงกับสภาพปัญหาและบางส่วนก็ทำใจให้คุ้นเคยกับความยากจนทำให้การเข้าไปส่งเสริมบางโครงการไม่ได้รับการตอบรับและไม่ยั่งยืน ติชิลาพุทธสารพันธ์ ThaiPBS รายงาน